สวัสดีครับก๊อฟ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ ครับต้อนรับวันที่ 1 ครับ กับ BMW 3 GT ครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าเลยครับ ลูกค้านะครับบอกว่าลำโพงเดิมนะครับ เสียงคุณภาพยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ นี่คือเราถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือลำโพงเดิมนะครับ 3 GT นะครับ ดูตูดแม่เหล็กนะครับ เล็กนิดเดียวครับ จึงมาจัดนี่เลยครับ Audison ครับนำเข้าจากอิตาลีนะครับ คู่หน้านะครับเราจะใช้เป็น K4E นะครับ เปรียบเทียบคุณภาพได้เลยครับเนี่ยฮะ ตูดแม่เหล็กนี่คนละเรื่องเลยนะครับ และที่สำคัญครับเราจะใช้ชุดปลั๊กตรงรุ่นด้วยนะครับ มาดู tweeter ครับนี่ฮะ บางเจี๊ยบเลยครับท่านผู้ชมครับ เราจะใช้ tweeter ของ Audison นะครับ ในส่วนของคู่หลังครับ จะเป็น coax ครับ เป็นแกนร่วมนะครับ เราจะใช้ในรุ่นของ X4E นะครับ ลงช่องเดิมครับ แล้วก็ center กลางครับ ยังไม่พอครับบูฟเฟอร์ครับ Audison ครับ เราจะใช้เป็น 2 โอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ชุดปลั๊กตรงรุ่นเช่นเดียวกันครับ โอเคครับ จะสุดยอดขนาดไหนครับ อดใจรอครับ สักครู่เดียว ครับประตูหน้าซ้ายนะครับ Audison K4E ครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ พร้อม damp ของ Ground Zero ด้วยครับ โอเคครับ Audison X4E ครับ แกนร่วมครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ พร้อม damp Ground Zero ครับ โอเคครับในส่วนของบูฟเฟอร์ใต้เบาะนะครับ Audison ครับ นะครับ แล้วก็เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับนี่ครับ เราเสียบเข้าไปเลยครับกรึบเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟครับ โอเคครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน 3G ทีมเรียบร้อยครับ กับชุดลำโพง Audison ครับ Plug and Play ครับ
Lose love, try again. There's a chance you can make it.
เสียงดีมากครับท่านผู้ชมครับ
Does this ever end with some happiness? Oh, the love, is it worth the time? As you start up a slow incline and your heart grows unwise as you search for the perfect love, letting go, growing tired in your body and mind.
All for the feeling in your soul, all for the tender word.
โอเคครับฟังแนวครับ
I'm 21 and I'm 5'9", got a face and a body to change your mind. I'm a picture so fine to see.
เสียงดีมากครับท่านผู้ชมครับ
Whenever I walk the streets of town, the men and the boys, they all fall down, calling, darling, come home with me. Oh, pretty darling, please come home with me. My daddy, he's a businessman, got a big old castle in Switzerland and a mansion by the sea. He spends his time with queens and kings and fills his pockets with diamond rings, and he brings them home to me. Oh yes, he brings them all home to me. Dreaming helps you make it through the day. Dreaming when there's nothing left to say.
โอเคครับฟังแนวครับ
อย่าเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์หลอกชิดหลอกเชยหลอกชื่นหลอกชม หลอกฉันจนตรงใจตาย ฉันกลัวเหลือเกินกลัวรักจะต้องร้องไห้ กลัวรักจะต้องมองไม่ กลัวรักจะกลายชอบฉัน อย่าเห็นฉันเป็นสนามประลองฝากรักฝากใครฝากใจใฝ่จองฝากรถทดลองลวงคำฉันกลัวแล้วเอ่ยกลัวรักจะต้องครวญคร่ำกลัวรักจะต้องกลืนกล้ำกลัวรักแกล้งทำหลอกลว
โอเคครับฟังแนวครับ
ง
โอเคครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งระบบเสียงล้ำๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ